วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องความแก่ นะครับ ทำไมเราถึงแก่ตัวและตาย นะครับวิวัฒเพราะวิวัฒนาการไม่ได้สนใจเราในฐานะปัจเจกบุคคล วิวัฒนาการมุ่งเน้น ไปที่ความสามารถในการถ่ายทอดยีนและยีนเหล่านี้ ไม่ได้อยู่ในที่ว่างเปล่า แต่พวกมันอยู่ในตัวบุคคล ดังนั้นตราบใดที่ ก็ตามที่เรายังสามารถเติบโตสืบพันธุ์ทำให้ลูกหลานของเรา ถึงวัยสืบพันธุ์ได้วิวัฒนาการนี้ก็ไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราต่อไปเพราะเราได้ถ่ายทอดยีนของเราแล้ว นะครับ เป็นความจริงที่ว่าร่างกายของเราสามารถมีการป้องกันการแก่ตัวหรือมีการระวังซ่อมแซมที่ดีกว่านี้ได้แต่มุมมองของวิวัฒนาการวิวัฒนาการ มันมีประสิทธิภาพมากกว่าที่จะทำให้เราเติบโตอย่างรวดเร็ว และสามารถสืบพันธุ์เพื่อถ่ายทอดยีนของเรา มันเป็นการสมดุลที่แตกต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์ เช่นในสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงก็จะถูกกินโดยผู้ล่า ไม่มีเหตุผลที่ร่างกายจะวิวัฒนาการให้มีชีวิตอยู่หลายปี เพราะมีโอกาสสูงที่จะถูกกินในทุกเวลา ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามักมีวงจรชีวิตที่ยาวนานกว่าสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กกว่า อย่างไรก็ตามมีข้อยกเว้นที่น่าสนใจคือหนูและค้างคาวมีน้ำหนักเกือบเท่ากันแต่ค้างคาวมีวงจรชีวิตที่ยาวนานกว่าหนู นะครับ นั่นเพราะมันสามารถบินได้ดังนั้นมันจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าที่จะถูกผู้ล่า รับประทาน นะครับ ความแก่ถือว่าเป็นโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็งโรคสมองเสื่อมการอักเสบต่างๆข้อเข่าเสื่อมโรคหัวใจอะไรพวกนี้ ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับการสูงอายุขึ้นทั้งสิ้น นั่นเป็นเหตุผลที่มีคนอ้างว่าอายุเป็นสาเหตุหลักของโรคเหล่านี้ ดังนั้นการแก่ชราจึงเป็นโรคอย่างหนึ่ง ในทางกลับกันบางคนชี้เห็นว่าการแก่ชราเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ดังนั้นเราจึงเรียกสิ่งสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเกิดขึ้นทั่วไปว่าเป็นโรค องค์การอนามัยโลกได้ระบุ จุดยืนว่าความแก่ชราไม่ใช่โรคแต่มีแรงกดดันมากมายให้พิจารณาการแก่ชราเป็นโรค เพราะมีเงินลงทุนมากมายในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะครับ ความแก่ชรา วิธีการวิธีต้านความแก่ หรือว่า มีวิธียังไงบ้าง นะครับ ประการแรกคือการกินดีนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายและมีประสิทธิภาพมากกว่ายาต้านวัยใดๆที่มีอยู่ในท้องตลาด ปัจจุบันนี้พวกมันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่มีผลข้างเคียงและมีพื้นฐานทางชีว ชีววิทยาที่แข็งแกร่งในการต่อต้านความชรา มนุษย์ไม่ได้มีวิวัฒนาการมาเพื่อการกินอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์หรือขนมหวาน สายพันธุ์ของเราเริ่มจากการเป็นนักล่า นักเก็บเกี่ยว เรากินอาหารเป็นระยะอดอาหารตามธรรมชาติ และมีการจำกัดแคลอรี่ตามที่กล่าวไว้ในอดีต ปัจจุบันเรามักจะ เราเราจะกินแม้ว่าเราจะไม่หิวก็ตาม และในตะวันตกเราจะมองเห็นการเพิ่มขึ้นของโรคอ้วนอย่างมาก การออกกำลังกายปัจจุบันเรามีสิ่งที่อยู่กับที่เมื่อเทียบกับบรรพบุรุษ ของเราซึ่งเป็นเกษตรกรนักล่าและคนงาน ใช้แรงงานอะไรพวกนี้ เมื่อพูดถึงการนอนหลับ เรามักจะเมินความสำคัญของการนอนหลับต่ำเกินไปแต่การนอนหลับมีค่ามากต่อกลไกการซ่อมแซมของร่างกายเรา การปฏิบัติตามคำแนะนำทำให้เรา สามารถรักษามวลกล้ามเนื้อควบคุมการทำงานของ ไมโตคอนเดรียความดันโลหิตความเครียด และลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมได้ ปัญหามันไม่ง่ายเสมอไปที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ นะครับ บางคนชอบที่จะกินยาและใช้ชีวิตแบบที่ต้องการนั่นคือส่วนที่เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้ มันไม่สำคัญว่าเราจะมีชีวิตอยู่กี่ปีแต่สำคัญอยู่ที่การใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นๆมากกว่า นะครับอันนี้สำคัญมาก สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ